Baby, won't you let me keep you up all night? Let the morning come closer. You send me so high, now the ceiling can hold us. Listen to my heart, let the rhythm control ya. I'll be there when you need my love. Just follow the beat of my drum, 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 drum.
สวัสดีครับพบกับผม Ness CF นะครับ วันนี้มากันที่เขื่อนแม่กวงนะครับ มาเป็นรอบที่สอง รอบแรกเข้าหมายหลบเมีย ได้ชะโดตัวเดียว <laughs> รอบนี้มาลองหมายอุโมงค์สามครับ ได้หมายหลุดมา จะอยู่ที่นี่สองวันหนึ่งคืน มากับน้าป่วย นี่นั่งอยู่ เพิ่งถึงตอนหกโมงครึ่งครับ เพิ่งเตรียมของเสร็จ ลงเบนเสร็จ ลงเบ็ดเสร็จไปเมื่อกี้ ยังไงก็รอติดตามดูนะครับ มาแล้วครับปลานิลตัวแรกของเรา กินเหยื่อแรกเลยนะครับ วันนี้กินไวมาก ออกแป๊ดเลยครับ ตัวนี้
เอ้ยไม่มาเทียบศูนย์ห้านะประมาณศูนย์แปด อืม
หลังจากที่มันวนเวียนมาหลายปี
โอ้หลายรอบแล้วนะ
ชั้นสองนะพอดีเลย
โอ้แสดงว่าโล่ง
โล่ง
ชอบกินคันที่ลอกสายอยู่ไม่เต็มอ่ะ ปลาบูตัวนี้เด่นก็เนียนดีอยู่นะ
เนียนอยู่ครับ
ตัวใหญ่นี้ยังไม่ค่อยเนียนเท่าตัวดำนี่เลย พันอะไรเอ่ย
แล้ว
พันอะไรเอ่ย ใช้ได้ใช้ได้
ว้าว
เออนางฟ้านางงาม
ทำไมคันนี้มันหย่อนนะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่อะ
โอ้
มาเจอใกล้ๆสิ นางฟ้าแม่กวงครับ
นางฟ้าแม่กวง เน็ตเน็ตเดี๋ยวเอาเน็ตเอา เน็ตเอางี้ เนาะ gripper ไหมเอางั้นเลย
มาแล้วนางฟ้าแม่กวง ไซส์สอง อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับ ของน้าป่วยก็มีอาการอยู่บ้าง แต่ อาการไม่ชัด ยังไม่เจอเม็ดโฟมจริงๆ <laughs> มันไม่ดึงพรวด วันนี้ก็ยังว่า มีลมอยู่ นิดหน่อย ไม่ถึงกับแรงขนาดนั้น อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมาก พอดีพอดี ยังไงก็รอติดตามชมด้วยนะครับ
มันมันแบบ
มาดูกันครับจังหวะนี้
ออกอาการแบบ
คันกลางครับมีอาการ ปลายคันนี่สั่นเลยนะครับ จึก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 เลย แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ตัว <laughs> โอ้ ก็จะรู้ตัวมันก็อันนี้แหละครับ ทิ้งไปแล้ว แน่แน่ยังมีอยู่ ยังไม่สับอีก อื้อหือ เดี๋ยวสักแป๊บ มันจะมี คันขวาผมครับ ขวาสุด ถัดจากคันนั้นแหละครับ อยู่ดีๆก็กดเด้งขึ้นไปเลยครับ ปลายคันนี้กดเลย น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ตัวนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่แหละ นี่กดไปแล้ว นี่ครับมาดูอีกมุมนะครับ
เฮ้ยคันนี้ขึ้นฮะ
แต่ไม่โดนครับตัวนี้ ติดต่อ แต่ปลายังอยู่อยู่นะครับ อยู่ปลายสายอยู่
เอา
ดิ้นตึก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 อยู่ครับ
ไปติดต่อ
แต่ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยสายด้วย ยื้อไว้ด้วย ก็ไม่หลุดครับ จนต้องดึงขาด ตัวนี้ไม่ได้ตัวครับ
ครับมีคนกลับก่อนนะครับ
วันแรกน้าป่วยกลับก่อนนะครับ มีธุระ เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกคืนหนึ่งนะครับ อีกคืนหนึ่งกับอีกหนึ่งวัน
วางป้ายนี้เลยเนาะ
แกมาแค่ช่วงเช้ากับเย็นครับ ไตหนึ่งก็เลยเอาเรือเร็วมารับ เพราะของแกไม่เยอะ
อ่าเดี๋ยวผมแกะเชือกให้มา
นี่
อ่า
จะมี
ไปเร็ว
สุนัขประจำตำแหน่งสองโต
ดำแดง ไปเร็ว
ไอ้ดำไก่แดงนะครับ ของไตหนึ่ง
<laughs> แกะเชือกเลยนะครับมาใส่หนึ่งครับ
เอ้ามาขึ้นเรือ
ไปดำขึ้นเรือไป
ฮะผมอยู่นี่ครับ
ครับ ไหวครับรับไหว
ดึงดึงทุกเรือนะ
<laughs> ครับ
เออคืออยู่
ผมเฝ้าเฝ้าสุดคืนนะ
จังหวะนี้ครับ ผมกำลังก่อไฟนะครับ สำหรับตอนกลางคืนนะครับ เพลินๆ แล้วก็ หันไปมองคัน
อุ้ย
แป๊บหนึ่งครับ
ตัวกระสูบ
มีอาการครับ
ตัวนู้นกินแล้ว
นี่ นี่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 
ปลาหมอช้างเหยียบแน่เลย
สรุปเป็นปลาตะเพียนตัวน้อยนะครับ <laughs>
ไม่มี ไม่มีตัว อ๋อมี นี่ไง
อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ ปลายังไม่กินแต่คนกินก่อน น่ากินไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม ฝนตก เออฮือ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ อืม ยังไงก็ต้องรอดูคืนนี้ต่อไป แต่ฝนตกเนี่ยสิ ประเด็นอะ โอเคครับ เราติดตามชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ตื่นสาย กว่าอาบน้ำเสร็จอะไรแปรงฟันเสร็จก็ปาไปแปดโมง เมื่อคืนนั่งเฝ้าเบ็ด โอ้โห จนถึงตีตีสามตีสี่มั้ง เงียบ แต่ตื่นมาเช้านี้เห็นมี มีจี้ขึ้นอยู่ระยะที่ตีครับ วันนี้หวังว่าจะปลาน่าจะเข้าดีกว่าเมื่อวาน หวังนะ <laughs> เมนูเที่ยงวันนี้ครับ เหมือนเดิม ก๋วยเตี๋ยว ว้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ตั้งแต่เช้ามีอาการสองครั้ง แต่ก็ไม่กดจริงจัง แบบมันระแวงมันอะไรเนี่ย น่าจะ หรือว่าปลาชนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> วันนี้ลมทั้งวันเลย ตั้งแต่แปดโมง เจ็ดโมงกว่าแปดโมง ยังไม่หยุดเลย ไม่มีช่วงพักเลยอะลมอะ แล้วน้ำมันก็ไหลล่างครับ ตีเหยื่อไปไม่ตรงจุด ไม่ตรงจุดที่เรากองไว้ เผื่อก็แล้ว แต่มันไหลแรงเกินนะครับ เผื่อยากหน่อย อืม เลยก็ต้องรอดูอาการอีกทีครับ วันนี้ไต่มารับห้าโมง อยู่จนถึงเย็นนิดนึง โอเคครับ
หลังจากที่ผมอัดคลิปเมื่อตอนเที่ยงไปนะครับ พายุเข้าทั้งวันครับ ลมแรงทั้งวันเลย ตามที่ผมบอก สำหรับที่พี่นาๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขอพี่ๆนาๆช่วยกดไลค์กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ